อันนี้ขออนุญาตอัดคลิปนะครับอ่ะโอเคสำหรับใครที่อยากได้ปลาน้ำแข็งนะถามว่าปลาน้ำแข็งมันมีข้อดีอะไร ปลาน้ำแข็งนะฮะมีความสามารถอะไรบ้างครับปลาน้ำแข็งบอกว่า ถ้าเราตีฝ่ายหนึ่งมันจะติด Frost Vortex และจะสามารถ freeze อีกฝ่ายได้คือแช่แข็ง มันสามารถใช้ในการ PVP ได้ ก็คือสมมุติว่าผมเอาปลาน้ำแข็งไปฟาดหน้ามันมันติดแช่แข็งโดนยิงฟรีถ้าเกิดเล่นประชิดกันแบบหนักๆนะประชิดเสียจานเลยนะเอาปลาน้ำแข็งฟาดก่อนทีนึงปากให้ติดแช่แข็งพอติดแช่แข็งปุ๊บผมเอาปืนมายิงต่อ นึกออกไหมสมมติเข้าไปปุ๊บประชิดตัวเดินเข้าไปปุ๊บประชิดตัวได้ปุ๊บน้ำปลาน้ำแข็งฟาดฟาดไปฟาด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 ปุ๊บแล้วเอาปืนยิงต่อถ้ามันติดแช่แข็ง โอเคแล้วทีนี้เราจะเอาปลาแช่แข็งเนี่ยมาได้ยังไงเราจะเอาบูปินมาได้ยังไง เริ่มต้นมานะฮะให้ทุกคนมาที่แมปนี้ฮะทะเลทรายโอเคปะจากเมืองแบ็กเฟลมาทางด้านขวาบนตรงนี้เลย ด้านขวาบนมาตรงนี้เลยนะฮะโอเคปะ หลังจากนั้นให้มาคุยกับ NPC นะครับให้คุณคุยกับมาเจอรี่ หลังจากคุณคุยกับมาเจอรี่แล้วเนี่ยให้คุณซื้อนี่ฮะ spicy spike bait นะฮะผมแนะนำให้คุณซื้อ spike bait นะครับ ซื้อ spike bait มา ทีนี้คุณก็ไปตกปลามีจุดตกปลาที่แนะนำอยู่นะฮะก็จะอยู่ตรงบริเวณแถวๆเนี้ยฮะเมืองเนี้ยแถวเมืองเนี้ยฮะ นี่จุดตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม warp ไปลงบ้านไฮของนี่แล้วกัน อ่ะ เราก็ไปตกปลาครับ ซื้อเหยื่อมาแล้วเนาะซื้อเหยื่อมาแล้วซื้อเหยื่อจากตรงนั้นแหละครับแล้วก็มาตกปลา สักครู่นะ ขอโหลดแป๊บ โอเค ทีนี้เป้าหมายของเราอยู่ตรงไหนฮะ ชืบอ่ะไปเดี๋ยวผมพาไป ผมขอกินอาหารวิ่งเร็วหน่อยแล้วกันรู้สึกวิ่งช้ามากเลย อ่ะโอเคอาหารวิ่งเร็วผมมาละมาผมพร้อมละถือปลาวิ่งเร็วด้วยฟึบ กิ้ง มาวิ่งเร็วขึ้น ไม่ใช่รถฮะวิ่งเอา วิ่งไวมาก เพราะความเร็วคือความแรงชึบเราจะวิ่งไปบ่อตกปลากัน ฟึบ เราจะมาตกปลาตรงบริเวณตรงนี้เนาะ ก็ขอบคุณน้องมากที่แชร์ location มาให้นะอ่ะเราตกปลาตรงนี้นะบริเวณพิกัดตรงนี้ จะตกที่อื่นก็ได้นะแล้วแต่ว่าน้องเขาบอกว่าตกตรงนี้ได้เยอะนะฮะ ก็ขอบคุณมากที่แชร์ให้ฮะสูตรนะฮะก็เหยื่อเราใช้เป็น bait with mixed spike นะฮะพี่ใช้เป็นอันนี้เนาะพี่ก็ตกเลยครับ ใส่เหยื่อไป ปลาที่เราจะเอามาก็คือปลา Northern Spike นะครับ แล้วก็ตกไปครับ พยายามดึงตรงข้ามกับปลานะ เวลาปลาไปทางไหนเราก็ดึงสวนตรงข้ามไปนะครับ แล้วกด AD รัวๆด้วยนะครับ นี่ฮะปลาที่เราได้เนี่ย นี่คือปลาที่เอาไว้แลกกับ NPC นะฮะจำรูปร่างปลาและชื่อปลาให้ดีๆนะ ปลาชื่อว่า Northern Pike นะครับ เราต้องตกปลาเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ปลาเป็นดาบปลาน้ำแข็งเนาะ เราต้องเตรียมปลาไว้ทั้งหมด 10 ตัวเพื่อแลกแบบ8บูปินนะครับ และ 1 ตัวเพื่อ craft โอเคป่ะ แลก 10 เพื่อเอาบูปินแลก1แลก10นะเพื่อเอาบูปินแล้วก็เตรียมไว้อีก1ตัวเพื่อ craft ดาบปลานั่นเองอ่ะเราก็เก็บไป เราก็ตกไปเรื่อยๆครับเนี่ยฮะ คือพี่ใช้เหยื่อเนี้ยติดตลอดติดตลอดแน่นอนได้ตลอดนะฮะ เราก็ตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะฮะสำหรับใครอยากได้ดาบปลาน้ำแข็งเนาะที่เอาไว้แช่แข็งได้ เราก็ตกปลาเราก็ดึงสวนทางมาแล้วกด AD ด้วยฮะกด AD ด้วย กด AD รัวๆครับแล้วก็ดึงสวนทางพยายามดึงสวนทางแล้วกด AD เรื่อยๆฮะนี่ฮะผมตกทีหนึ่งได้ตัวหนึ่งตกหนึ่งครั้งได้หนึ่งตัวเลยทันทีนะฮะ ตอนแรกผมก็ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อสีแดงแบบที่น้องมาแนะนำแหละแต่ว่าพอผมมาลองใช้เหยื่อนี้ปุ๊บคือการันตีอ่ะได้อย่างน้อยคือหนึ่งตัวได้แน่ๆได้แน่ๆหนึ่งตัวได้แน่นอน หนึ่งเหยื่อต่อหนึ่งตัวเลยติดปุ๊บได้ตัวเดิมได้ตัวเดิมตลอด ดูนะพี่ตกมา3รอบแล้วใช่ไหมตอนนี้ ดึงอีกฝั่งหนึ่งดึงฝั่งหนึ่ง ดึงฝั่งหนึ่งถ้าเกิดลากไปงั้นเราดึงฝั่งหนึ่ง แล้วกด AD รัวๆกด AD รัวๆสแปม AD เลยฮะสแปมรัวๆอ่ะเนี่ยผมตกมา3รอบได้3ตัว นะฮะ ตกง่ายมากขอแค่ใช้เหยื่อนี้ผมแนะนำใช้เหยื่อนี้นะครับซื้อมาจากร้านเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ไปแลกที่ร้านที่เดิมที่เราไปซื้อเหยื่อมาเมื่อกี้นี้เอาไปซื้อเหยื่อมาจากที่ไหนครับ แล้วก็ไปแลกที่เดิมเลยครับก็คือตรงนี้ถูกไหม ทีนี้น้องก็จะได้ดาบปลาน้ำแข็งมาไว้ในที่ครอบครองแล้วสำหรับใครที่อยากได้ดาบปลาน้ำแข็งเนาะ ก็เอาไว้ PVP ได้ดีนะฮะแนะนำดาบปลาน้ำแข็งใช้ในการ PVP ครับ